สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่าเรื่องของ ซอมบี้อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคมันค้าง สงสัยต้องตัดต่อแล้ว หลายคนคิดว่าบอสตัวเนี้ยมันช่างง่ายง่ายง่ายแต่ทำไมบอสตัวอะไรนะเออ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 คือ บอสในเกาะปาร์ตี้นะครับ มันช่างยากเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันง่ายเพราะคำตอบอะไร แต่จริงๆมันไม่ง่ายเลย มาดูคำตอบกันว่าทำไมมันง่าย เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูแล้วมันจะรู้สึกว่ายาก มาดูกันเล่นให้จบ แต่สำหรับคนเลื่อนซึ่งพี่กีตาร์เลื่อนเอาดีกว่า ไปดูก่อน คราวนี้มาตัวสองตัวนี่แหละ อือหือง่ายที่ไหนเล่ายากอ่ะ นั่นแหละมันเมียเยอะโอ้โห บอกง่ายที่ไหนล่ะ มันไม่ง่ายแล้วมันยากแล้วดู โอ้ยเกมก็แหลกอีก ดูก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปิดบั๊กปิดบั๊ก อือหืออือหืออือหือ นั่นแหละมันนั่นแหละมันยาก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  นี่ไงเห็นไหมผักกาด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  ผักกาดโดนกัดโดนกัดโดนกัด แต่มันไม่ตายอ่ะ เพื่อนไม่ตายซอมบี้ก็จะไม่ตายคราวนี้เป็นภาคสองเลยตอนที่สองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่แหละนี่แหละนี่แหละอาจจะแตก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 ไม่แตกไม่แตกไม่แตก สู้สู้ นั่นแหละนั่นแหละ ง่ายที่ไหนล่ะ กดเอาดีกว่ามันยากเกินอ่ะ เลื่อนไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ยังเลื่อนได้อยู่อ่ะ โอเคนั่นแหละคำถามที่ยาก อืม เออ สปีดไปเลย อย่าเสียเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  อุ้ย เออ นั่นแหละคำถามที่มันยากโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผักกาดถูกส่งเข้าโรงพยาบาลแน่ๆเลยอู้ผักกาดสลบแล้ว โอ้ย จำได้ไหมที่พี่บอกว่าซอมบี้ไม่ตายแต่มันหายไปเพราะอะไรจากคลิป ที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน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 เออ
อยู่ในค่ายของ ของของโซเวียตรัสเซีย และถ้ายุโรปแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีแต่เอื้อ
ใจเย็นครับปี
มันถูกพัฒนามา
ใจเย็นครับปี ทำไมเป็นโหดเถื่อนขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไหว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 เอออย่าเตะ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 
สองซึ่งไม่ใช่ นโยบาย
ซอมบี้เตะไปที่ไกลเลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเตะไปที่ไหนนะครับ
โครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของ
แต่ให้รู้นี่แหละนี่แหละ แต่ไม่ใช่บอสมีแค่ตัวเดียวนะครับ เวลาที่เพื่อนมันหัวหลุดมันก็ให้ ซอมบอสที่ต่อหัวให้แต่บอสไม่ได้มีคนเดียวต่อหัวให้เพื่อนมันขนาดนั้นนะโอ้ย ถ้าถ้าเกิดว่าต่อเยอะขนาดนี้ อืมนี่ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดาชื่อตัวช่วยชื่อตัวช่วย ร้องเพลงเดิมอีกแล้ว
หัว
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
ท่านผู้ชมครับ
จุ๊บจุ๊บ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ส่งเงินหนึ่งหมื่นสอง
ตามถ้ามีอะไรจะเล่าก็เอาเล่าเลย
ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งใหญ่มากเยอะมาก
อืมโอ้โอ้โอ้โห
เกิดกันขึ้นจากการที่
นี่ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดา
ไปอยู่
ใช่ตัวช่วยใช่ตัวช่วย
เกี่ยวหรือว่าเป็นแผน
มาแล้วมาแล้วอู้อู้โอ้โหทนไม่ไหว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 
คอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกเพื่อเปลี่ยนการปกครอง
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ให้เป็นประชาธิปไตย
โอ้ยนานเหลือเกิน
โซเวียตปีสอง
นี่นะครับตัวอย่างที่พูด
บริวาร
แต่ยังไม่จบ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 โอ้โหยากยากยากทำไมมันจะยาก เกินเตือนไปไหนเนี่ย
แต่โมโลตอฟ
มันยากเย็นเกินเตือนขนาดเนี้ยอุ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 ้ยนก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 กินเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนกไม่ได้กิน
ต้นของสงคราม
นกหิวนกหิว
นะฮะในช่วง
อืมโอ้ไม่ฉันโดนกินแล้วโอ้ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วยเอือ อืมเพื่อนไม่ใช่สิซอมบี้สลบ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 เกิดอะไรขึ้น <laughs> จริงๆแล้วเพื่อนกับซอมบี้ไม่ได้ผิดอะไร
ผมก็พบว่า
ซอมบี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร
ยุโรป
เพื่อนก็ไม่ได้ผิดอะไร ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ผิดเพราะจริงๆแล้ว
ยนต์
พวกนั้นอ่ะมันเล่นกันเฉยๆ
สงครามที่โซเวียตไม่เคย
<laughs> จุ๊บ อู้ขุดจุ๊บขุดจุ๊บทันไหมทันไหมอู้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อู้หูเก็บเงินใต้ล่าง ฮือมาถึงก็เก็บได้เลย ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ที่มันอยู่เบื้องหลัง
เกาะดนตรีมาลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่ามันจะทำให้ง่ายมันทำยังไง
ยึด
เออ
แนวคิดของการแจ้ง เรื่อง Manifest Destiny ผมได้เอารูป เอารูปที่เป็นนางฟ้านะหรือเป็นพระเจ้าเนี่ย
อืม นั่นแหละมาลุ้นกัน เรื่องนี้ให้จบเลย ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เลื่อนไม่ติดเลื่อนไม่ติดเลื่อนไม่ติดโอ้ตัวเตะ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 เออใช้กอไผ่
แล้วก็ทำมา
แล้วที่ใส่หูฟังนี่มันคือลูกเบอร์รี่ใช่ไหม
ได้เห็นความ
เดี๋ยวก่อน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 ใช้กระบองเพชรโอ้ยใช้กินกระเทียม <laughs> ใช้กินกระเทียมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะมันจะกินหรือว่ามันจะเตะมันลุ้นกันมันเคยกินอยู่นะมันเคยกินอยู่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับปี้ใจเย็นครับปี้เออนายทำฉันทำไม ก็นายชวนเล่นเองนี่ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเล่นแรงเกินไปเล่นแรงเกินไปเล่นแรงเกินไปหือเล่นสั่นสะเทือนขนาดเนี้ย พี่ขอเข้าไปได้ไหมเล่น โอ้ยมันไม่สนุกไม่เข้าไปดีกว่ามันไม่สนุกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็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 นกับปีใจเย็นกับปี <laughs> กับปี <laughs> ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ ใช้กอไผ่ใช้กอไผ่ใช้กอไผ่
มันตั้งสมาธิ
อือหือ นางงามมาถึงแล้ว อือหือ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 
รวมของผู้
ยากอยู่ยากอยู่แต่มันไม่ยากกว่าเราก็ว่าไดโนเสาร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเหยียบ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 มันขนาดนี้ยังไม่เหยียบยากแล้วหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดหลงพูดหลงพูดหลงตัว
เป็นคน
โอ้ยมันจะยากเย็นเกินเตือนไปถึงไหนเนี่ยเกินเตือนเลยนะ เดี๋ยวพี่พูดอะไรของพี่เออเออเออ เลอะเลอะเลอะแล้วมันเหยียบได้ไหม โอเคเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้โอ้ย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 อย่าดีสิอย่าดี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 เล่นพี่เรนเล่นพี่เรนนี่แหละเขาเรียกว่าพี่เรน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  โอ้ย อะไรแทงเนี่ยมีอะไรบางอย่างแทงพี่แล้ว ไม่ใช่ซอมบี้นะคะพี่กีต้าร์นี่แหละมีอะไรแทงก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 มีขอมีเรื่องจะบอกแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกไปเลยนะพี่เคยโดนตะขาบไม่ใช่ติดตะขาบกัด แต่พี่ปวดแขนมากแต่ก็ไม่ร้องไห้แน่นอน จนต้องมาทายาเลยอะ แต่พี่ก็ไม่รู้สาเหตุเลยคือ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 เกิด เกิด โดนโดนต่อยที่ก็คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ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 ตื้อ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 
ในประเทศทั่วโลก
โอ้ยยากเกินไปยากเกินไปทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วพี่ครับผมทนไม่ไหวแล้วยากเกินไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวใจพี่ก็มีเรื่องอีกอู เออโอ้โหกอไผ่กอไผ่กอไผ่ครับกอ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 สิไม่ใช่พอ กอไผ่กอไผ่กอไผ่ กอไผ่นะครับเนี่ยไม่ใช่ตัวอะไร แล้วนี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้แต่มัน น่าจะเป็นเอิมที่พี่นึกภาพได้คือเบอร์รี่อ่ะ เดี๋ยวนะเบอร์รี่เป็นสีอะไร สีส้มนะ ที่ใส่หูฟังมีสีดำๆมา เออดำๆเออดำๆเออถนนไหม ไม่ใช่สิ ไปก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาไขความลับความลับอันนี้ง่ายอยู่ง่าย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  ยิงซอมบอสยิงซอมบอสอูไม่รู้ไม่อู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 ไม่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  ทำไงให้ไม่เสียรถตัดหญ้ารู้อยู่รู้วิธีอยู่ รู้อยู่รู้วิธีอยู่รู้อยู่รู้วิธีอยู่โอ้โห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 เสียไปทั้งแถวอุ้ยส่วนลวดเหลือเกินส่วนรอดไปว่าดื้อนะเนี่ย เสียเสียเสียเฮ้ยไม่เอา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 กระดีสิกระดีสิกระดีสิ เขาเรียกเขาไม่ได้เรียกว่ากระดีแล้วเขาเรียกว่ากระทำ <laughs> พี่ร้องไห้แน่นอนพี่ร้องไห้ไม่ร้อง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 พี่ไม่ไม่ร้องพี่ไม่ร้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเครื่องยังไม่พังอีกหรอ เออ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 โอ้ยมันสู้เหลือเกินมันสู้เหลือเกินโอ้มันสู้เหลือเกินมันสู้เหลือเกินมันสู้เหลือเกินมันสู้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 เลยนะครับมันดีดถึงไหมเนี่ยทำไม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 มันยังเหมือนเดิมอยู่เลยเนี่ย บักป่าบักป่าทำไมมันไม่ยอมเออเออเออยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว เอออุ้ยพี่รู้สึกเวียนหัวพี่รู้สึกเวียนหัว เดี๋ยวก่อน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 อยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เก็บเงิน โอเคตั้งสิบเอ็ดนาทีสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ